คลิปนี้มันขัดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ กูแม่งไปฟาร์มเฮียนี่มาตุ่งเนี่ย dungeon loot นะครับทุกคน dungeon loot อยากเปิดแล้วนะอยากจะกดคลิกอยากกดคลิกจะเปิดมากเลย เพราะในนี้อาจจะมีอควาอยู่ได้ เดี๋ยวนะ กูได้ยินเสียงอควาว่ะงั้นเปิดไปเลยแล้วกัน30 dungeon loot อันแรกฮึบชวบ ที่จริงนะครับในคลิปนี้กูจะมาทำคลิปหาไอ้คอกคูไดนะครับในอีเวนต์ใหม่นะครับนี่ตรงนี้นะครับมันมี rate ออกคอกคูไดอยู่ 1% นะครับตอนนี้เป็นธาตุ green ฮะใช้ธาตุ purple ตอนแรกกะจะมาอัดนี่แหละอัดคลิปหาคอกคูไดนะครับแต่ว่าดวงกูมันดีเกินไงนี่ครับดวงเราดีเกินเป็นไงกูได้มาละคอกคูไดครับมันหล่อที่อะไรได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ไปสุ่ม buff ให้เขานะได้เป็นแบบ buff 0.8% นะครับช่วยที่อะไรไม่รู้นะฮะ Ascent ใช้ของของเขาแล้วก็ต้องเอาเขาไปคิวนะครับอ่ะเดี๋ยวก็แบบรีวิวเขาไปด้วยเลยละกันแต่ก่อนรีวิวคลิปนี้อยากมาอีโวน้องคีรัวเรามากๆเพราะมีคนบอกมาว่าน้องคีรัวโกงชิบหายโกงแบบโกงเหี้ยๆกูอยากรู้ว่ามันจะโกงจริงหรือเปล่าหรือมันขี้โม้กูแน่นะครับของเขาเนี่ยหาจากตรง challenge แต่ก่อนจะไปลง challenge เนี่ยกูอยู่ทีมโจรสลัดใช่ไหมมึงดูความห่างของแต้ม100พี่มึงกูจะตามมันทันยังไงว่ามารีนฟอร์ดมึง nerf มันดิแล้วก็กูเล่นตั้งไป597แม่งห่างเฉยห่าง100คะแนนไอทีมโจรสลัดมึงทำอะไรอยู่ถ้าเกิดทีมโจรสลัดมึงดูอยู่นะมึงไปปั๊มแต้มเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยไม่งั้นเราจะแพ้กันนี่ด่านของน้องคิรัวนะครับซึ่งกูลงไปแบบ10 ตา 20 ตาไม่กูไม่ผ่านสักตาเลยมันไม่รู้เหมือนกันมันยากที่อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นให้ทุกคนดูละกันด่านนี้นะครับต้องใช้ธาตุม่วงเพราะว่าเป็นธาตุ green แต่ไม่เป็นไรเรามีอุนคิโอระงั้นใช้มันแทนก็ได้แหละสไลด์นี้เป็นในส่วนของมีแค่ตัวบินนะครับซึ่งแสดงว่าตัวยืนพื้นมันก็ไร้ค่าแล้วเจอพี่ซองเราไปดีกว่าเพราะว่ามันจะมีพวกตัว powerful ที่มันจะยืนพื้นนะครับแค่ละธาตุ purple กูมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยมีแต่ซาสึเกะเนี่ยฮะโอ้โหแล้วกูจะเอาอะไรไปรอดฮัลโหลมอนสตาร์ทเลือด600นะครับอุนคิโอล่ากูตี 1,400ไหวอยู่เดี๋ยววางเขามาสักตรงนี้นะครับ wave 2นี่ชิวๆเลย one shot เลยอุนคิโอล่ากูเริ่มตีทีเดียวไม่ one shot แล้วต้องอัพอุนคิโอล่ากูหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ผ่านนะไอเวนเชี่ยอุนคิโอล่ามึงไม่ one shot ได้ไงเนี่ยไออุนคิโอล่าไอชิบหายรีบๆฆ่ามัน powerful 2มึงรีบมาจังวะไอเวนไม่เชื่อบอสด้านนี้หน้าแบบนี้ไอเหี้ยชัดเลยตัวลบตัวกูปะวะ powerful 3ยังไม่มาโอเคกูยังรอดอยู่ไม่น่ามีอะไรกังวลแล้วแค่นี้ชิลแล้วชิลแล้วกูบอกเลยมีอุนคิโอล่าโอ้มึงไม่ตีมันวะพี่ต้องอัพมาละไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแพ้ว่าเราวางอุนคิโอล่าไว้ตรงนี้น่าจะดีกูวางไว้ประมาณนี้ละกันอุนคิโอล่าส่วนตรงนี้ก็ปล่อยมันไปให้มันเคลียร์ตรงนี้ก็วางใหม่นี่ ซุปเปอร์แผนไอ้เหี้ยแผนแบบโคตรแบบโคตรชำนาญมึงไม่ตายให้กูด้วยเลือดเหลือแค่400ต้องสแปมบางอุนคิโอล่าละไม่ได้ไม่ได้ทำไมทรงมาดูเหมือนกูจะไม่ไหววะเนี่ยโอ้เหี้ยไม่ตีมันวะเฮ้ยวางพี่ซองเราดีกว่าอุตส่าห์แบบอุตส่าห์อีโวมาจะไม่วางพี่แกก็ไม่ได้ให้พี่แกตีตัวพื้นไปส่วนแบบตัวที่อยู่บนอากาศนี่ให้เป็นหน้าที่ของอุนคิโอล่าเรานี่สกัดเงาของพี่แกมาเลยแม่งชิบหายแล้วแม่งชิบหายแล้วเดี๋ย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 วเฮ้ยจะแพ้เนี่ยเฮ้ยตีไม่ตาย what the heck ไม่น่าไหวแบบนี้ไม่ไหวละเริ่มไม่ไหวละพี่ซองมึงทำแบบนี้กับกูได้ไงมึงทำอะไรกับมันสักทีดิวะไอซองจินอูนั้นมึงตีลาดไปส่วนแบบข้างหน้ามึงแบบจัดการให้พี่อุนคิโอล่าเราเฮ้ย what the heck โอ้โหมอนไปชนตอนไหนไอ้เหี้ยไม่นะอย่าไอ้บอสไอ้บอสขยะเอ้ยอย่าทำแบบนี้นะไอ้บอสอย่าลบตัว สลายหายไปแล้วพี่ซองกูรู้ว่ามึงไหวพี่ซองไม่นะเงาของพี่แกหายไปแล้วกูขายพี่ซองดักก่อนแม่งเวรละเฮ้ยเอาไงกับไอ้พวกนี้ดีเนี่ยแม่งกูจะไม่ผ่านมันจริงเหรอวะเฮ้ยถ้าว่าไม่ผ่านนี่ชิบหายเลยนะเฮ้ยหยุดทำร้ายอุนคิโอละหายไปแล้วพี่ซองฆ่ามันพี่ซองพี่ซองมึงตีเลือดมันเลือดแทบไม่ลดเลยที่40,000ไปให้พ่อมึงเล่นเถอะนะไอ้ซองจินอูนายโดนลบไปแล้ว แต่บ้านก็แตกเรียบร้อยกูจะผ่านมันยังไงดีเนี่ยหรือว่าเราต้อง re stat ให้กับพี่ซองก็ re stat สุ่มวอยแบ็กก่อนไม่ได้เลย bro เฮ้ยเรามีนี้อยู่ที่ว่า Summer Firework สุ่มให้น้องๆดูดีว่าเพื่อจะได้ตัวละครสุด epic oh my god เกลือล้วนเลยกูไอชิบหายเนี่ยก็มี skin อุนคิโอล่าเราเนี่ยก็ skin พี่ซอง skin summer ให้พี่ซองเราใส่เฮ้ยรีแล้วโอ้โห unsale sale ไม่ได้นะจ๊ะใครจะมาเล่นกับกูเนี่ยฮะเฮ้ยเพื่อแบบมีคนอยากจะเล่นกับเราเราลองหาห้องดีว่าหา10 ปีมันก็ไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อจะมีคนลงไม่ผ่านแบบกูด้วยเนี่ยมีกันตั้ง3คนไหวละไหวแล้ววันนี้กูชิวละกูชิวละโอ้โหเวล23โอ้โหจะมีน้องขี้รัวเราให้อภัยนายได้เดี๋ยวมึงเอาซีไปทำเหี้ยเนี่ยนี่คือบุคคลที่ลงไม่ผ่านนะครับ epic สุดๆกูก็ไม่ผ่านไอ้เหี้ยเอาตัวอะไรมาดีทำไมเขาเอาคิรัวมาวะกูเอาคิรัวมาด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอเวล23ย่าเป็นตัวท่วงเข้ามาเร็วๆไม่งั้นกูจะกระทืบมึงเข้าใจไหมคูณ2ไอเวล23เฮ้ยลงตัวหน่อยเดี๋ยววะแม่งเลือด1,600ใครมันจะไป one shot มันได้วะโอ้โหลงซีกูท้อเลยอย่างน้อยมีเมตตาวางเซก โอ้โห ไม่สงสารคุณคิโอล่ากูเลยแม่งตีคนเดียวเลยไอชิบหายมาช่วยหน่อยก็ได้ powerful 2มาแล้วไอ้เหี้ยกูจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้ help me please เฮ้ยไหวได้ไงวะไม่ได้ละเฮ้ยใครมีซองมึงวางซองดิอย่างน้อยมึงช่วยตัดเลือดมันหน่อยก็ได้ bro โอ้โห จะรอดยังไงพี่ซองกูว่าไม่ผ่านนะพี่ซองพี่ ตัวแอร์เลือด20,000เฮ้มึงกระจัดเงามาเลยพี่ซองเอามันพี่ซองเงาอยู่ไหนเงามึงอยู่เด้โอ้โหเริ่มไม่ไหวละเริ่มไม่ไหวละวันนี้โอ้โหวางแต่ลิงบาบูนโอ้โห เดี๋ยวเงาพี่ซองกูหายไปไหนเนี่ยเอาเงาอยู่นี่ดูเลือดมันมึงจะเอาอะไรไปไหวก่อนโอ้โหเลือด400,000พ่อมึงทำไมก่อหายวะเดี๋ยวก่อนเอาตัวแอร์ด้วยนั่นแหละโอ้โหพี่ซองพี่ถ้าพี่ไม่ไหวนี่กูออกเกมแล้วแบบนี้โอ้โหพี่ซองกูเกลียดมึงพี่ซองเซลแอร์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ได้ฮัลโหล พ่อเล่นแต่เพื่อนทำไมเขาลงก็ดูง่ายจังวะโอเคถ้าเกิดเราแค่มี S ใช่ไหมเขาใช้ S ครับทุกคนเดี๋ยวเพิ่มวิวให้มันไปหน่อยก็ได้ให้เยอะไปวะนี่ฟีดไปเลยพี่ซองเราเนี่ยโอ้โห buff ค่อนข้างกระจอกกันไปนี้ต้องทำให้พี่ซองเราโกงนิดหน่อย buff พี่ซองเราง่อยเกินไปโอ้โหแล้วกูมีแค่9อันไอ้เหี้ย ไมดัสพี่ซองไมดัส เฮ้ยไอ้เหี้ยเหนือฟ้า ยังมีอะไรวะโอ้โหแล้วเจนซิตไอ้เหี้ยกูจะรู้อันเซลมาเฮ้ยแบบ EX ดีไหมไม่ดีเอาแบบนี้ดีกว่าเราไม่อยากไอ้นั่นเราไม่อยากเสี่ยงโอเคเราเข้ามาอยู่ในด่านแล้วเรียบร้อยเขาบอกให้มายืนตรงนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันจะพลาดหรือเปล่าเพราะ S เขาเวล80กูเวลแค่50ไอชิบหาย ดูความล่าช้าที่กูอัพไปแล้วเนี่ยแม่งไม่เด้งเลยกูเกลียดมึงไอ้ปิงโอ้โห วาง S ไม่ได้ด้วยเพราะ ping ไงเพราะ ping ไงกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห S กูโมเดลไม่โหลดด้วยโอ้โหหายไปแล้วโอ้โห ไม่ easy แล้วไม่ easy แล้วมึงดูพี่ซองกู what the fuck บ้านแตกก่อนที่กูจะได้วางซองก้อนที่ซองกูจะโมเดลโหลดของเขาแม่ง S แบบ evo แล้วของกูอะไรของกูไม่ได้ evo ไงหรือกูควรไป evo มึงก่อนว่า S แต่ของมึงหายากมึงไม่ต้องมายิ้มแบบนั้นของมึงหายากไอชิบหายหรือไม่เราก็แค่เกาะคนอื่น เกาะใครดีวะโอ้โหพี่ซองกูแบบ ร่างโหดเหี้ยมเอาไงดีก็จัดพี่ซองเพิ่มไปดิกลัวอะไรอ่ะ เราไม่ชิวแล้วโอ้โหเหี้ยโอ้ไม่เอาตัววับมานี่เองแบบพลังแบบบูท50 ล้านเปอร์เซ็นต์นี้เข้ามาท่านี่กูโกรธนะ มึงไม่ได้อะกูต้องลงมึงยังไง วะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะกูหาของไม่ได้เลยลงปกติโอกาสก็ได้ยากแล้วนี่กูยังลงคนเดียวไม่ผ่านอีกตรงนี้ในช็อปมันไม่มีให้ซื้อด้วยถ้าเกิดมีให้ซื้อนะ กูซื้อไปแล้วคลิปนี้มันขัดใจอย่างหนึ่งก็คือกูแม่งไปฟาร์มเฮียนี่มาถูกเนี่ย dungeon loot นะครับทุกคน dungeon loot อยากเปิดแล้วนะอยากจะกดคลิกอยากกดคลิกจะเปิดมากเลยเพราะในนี้อาจจะมี Aqua อยู่ได้เดี๋ยวนะกูได้ยินเสียง Aqua ว่ะเปิดไปเลยแล้วกัน30 dungeon loot อันแรกฮึบชวบ Aqua มาชัวร์เนี่ยเห็นไหม Aqua เฮ้มึง100แม่งโอ้โห กูท้อแล้ววันนี้ มีคนบอก rate นายแค่ 1% เองเหรอวะอควา ฮะ ออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เห็นมีเลยอควาขี้โม้ละ โปรอควา please please อควาอควาอควา bro bro ไม่มีเลยไม่มีเลย กูเกลียดมึงอควา